ชื่อฉันเปลี่ยนใหม่และหน้ากากชิ้นใหม่ความหวังเลื่อนลางและงานแสนง่ายดายบทเพลงบันเลงฉันจะต้องเต้นอีกครั้ง ทุกผู้มาว่ากับการแสดงชั่วนิรันดร์เพชรพลอยรอยยิ้มส่องแสงให้เวที แต่ไร้สิ่งใดหยุดแล้วความมุ่งมั่นนี้เต้นอย่างเดียวดายแต่ผู้คนก็รักแสงไฟเริ่มจางฉันจะหามันเพิ่มอีกเพลงจางลงแต่หยุดไม่ได้เท้าทั้งสองยังคงเต้นฉันเริ่มไม่ไหวห้องเริ่มเย็นแสงเริ่มจาง บางเรื่องปีศาจทำฉันเสียตัวตนเสียงเพลงกระชากความเสรีไป ผู้คนจางหายเสียงเรียกใต้จากเพชรพลอยอันใหม่และก็ชูเต้นรำแต่ฉันยังเต้นจนเวลาเริ่มช้าลงตามล่าความฝันที่อยู่เหนือฟ้าฟ้าแสนไกลเสียงเพลงจางหายฉันพบความสิ้นหวัง ฉันยังคงอยู่เยี่ยงคนโง่งมงายกระจกแต่พังยามฉันมองหน้าตนฉันไม่พบคุณค่าใดๆในตัวตนเองมุนละมุนละมุนละมุนโดนคุมให้เต้นได้ตานี้ปล่อยวิญญาณให้ก็กินไปมามุนละมุนละมุนละมุนโลกแสนอ้างว้างที่ขังจะไม่บอดเป็นหยุดและฉันหยุดไม่ได้และชื่อฉันคือนักเต้นผู้ถูกขังโดยความทุกข์และความโศกเศร้าชั่วนิรันดร์นักเต้นผู้ถูกขังโดยความทุกข์และความโศกเศร้าไปชั่วนิรันดร์